สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่เจี๊ยบคือเก่านะจ้าพี่น้องเนาะ เจี๊ยบสาวบ้านนาจ้ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตเมล็ดผักที่ว่าแม่เฮาหว่านไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็สิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่ง ก่อนอื่นแม่เจี๊ยบกราบขอบคุณเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม จะติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ให้กำลังใจแม่เจี๊ยบในการทำงานนะจ้าพี่น้อง ทำยูทูบ ทำด้วยใจพี่น้อง มันยังค่อยมีความสุข <laughs> ถ้าเฮาว่าทำหวังสิ่งประโยชน์ หรือว่าสิ่งแบบว่าคล้ายๆ คือแบบหวังผลประโยชน์มากละเกินไป มันก็เป็นทุกข์แก่เฮาพี่น้อง เฮ็ดทำไปนำ เฮาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งชีวิตประจำวันเฮา แล้วก็การใช้ชีวิต การปลูกผักปลูกหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ มีความสุขพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไปจ้ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาไปเบิ่งชมอันแปลงผักนะจ้ะพี่น้อง ว่ามันขึ้นไปเนาะ <laughs> จ้า บรรยากาศสวนตอนนี้นะพี่น้อง ก็เริ่มสายแหน่จักหน่อยแล้วจ้ะ แต่ว่าคุณแม่ยังบ่ทันมาแต่ตลาดเลยพี่น้อง โอ้ย ถั่วเฮากำลังสิออกดอกออกนั่นอีกแล้วพี่น้อง คนน้อยก็เล่นท้ายคุณจ้าพี่น้อง เล่นท้าแม่ พุ่มถั่วก็กำลังแตก เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่พาน้องเฮามาชมสวน อ้าว เดี๋ยวบ่อนี่คือบ่มีปลาเนาะ บ่มีอันน้ำ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบปล่อยน้ำก่อนนะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็ไปเปิดน้ำใส่ในอ่างพี่น้อง น้ำบ่มี ใส่น้ำประปาพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นน้ำบ่พอ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบมาอัปเดตแปลงผักแม่เฮาเนาะ สองแปลงนี่ก็ออกเลยจ้ะพี่น้อง ออกแล้ว โอ้ จะเป็นงามนี่ ผักอีตู่แม่นหยังอีกลูก แม่นหยัง มาล้างมือล้างหันลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน บักหล้าไปถ่าแม่อยู่ทางนอก พาพี่พาน้องชม หนานี่ก็แตกแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นหอมป้อมจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาพอดีเลย เวลาเพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิพอดีพอดีเลยพี่น้อง แตกแล้ว อันนี้ก็หอมป้อมจ้ะพี่น้อง หอมป้อม หอมป้อม อันนี้มันหยังเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวแม่เก็บเบิ่งก่อน แปลงนี้แม่นหยังพี่น้อง คือบ่เห็นออก เอาแปลงนี้หยังเนาะนี่เนาะ ต้นหยังคือบ่เห็นออกพี่น้อง ผักชีบ่ ถ้าบ่ออกก็บ่ออกแปลงนี้เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวๆ อันนี้ก็หอมป้อมมั้งพี่น้องนี่ ผสมเหมือนกับผักชีบ่ฮึ่งใด ทางนี้ เครื่องช่วงไปทางนี้มันผักอีหยังบ่รู้พี่น้อง แต่ว่าไปทางพี้หอมป้อมออกเบิดจ้ะ หอมป้อม แตกอยู่พี่น้อง ออกแล้ว คุณแม่หว่านผสมผสานกันเนาะ เอ้า อีหยัง ปลาบ่ โอ้ย บ่อนเป็นตาย้านแท้ อันนี้คือผักกระจ้อนพี่น้อง แม่นบ่ ว่าแม่นผักกระจ้อนแม่เฮาล่ะ ผักกระจ้อน อันนี้แม่นผักอีตู่พี่น้อง ป๊าด ขึ้นจ้ะวะ ครับ น้องอยู่ทางนอก พาน้องไปหาน้องแม่ลูก โอ้ย พี่น้อง โหระพางามคัก โหระพาจ้า กำลังงามเลยพี่น้อง คุณแม่ยังบ่ทันได้ขยาย ขยายมาได้สองแปลงพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย แต่เช้าเหี่ยย่อยสดๆ เลยจ้ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คุณพี่น้อง เบิ่ง บักถั่วพอเขาก็ออกดีดีจ้ะพี่น้อง เพิ่นปลูกนำข้างฮั้วพี่น้อง ปลูกนำข้างฮั้วจักสิเฮ็ดอันนั้นจั่งใดนะ <laughs> แม่กระเจี๊ยบก็ถ้าเบิ่งอยู่นี่แหละโอ้คุณแม่ตัดแล้วต้นนี้พี่น้อง กำลังงาม ขึ้นดีดีพี่น้องบักทั่วปลูกง่ายเนาะ แต่ว่ารักษาตอนโตเพิ่นแล้วยากพี่น้อง อันนี้ก็จังเป็นแปลงหยังพี่น้องก็บ่เห็น นี่มันบ่ขึ้นอีกบ่นี่ก็ได้ เจี๊ยบคิดว่าบ่ขึ้น นี่หอมป้อมพี่น้อง ขึ้นสวยรวยอยู่ ปวด ขึ้นงามคือหยังนี่จ้ะนี่ ทวารเฮาหว่านทีๆพี่น้องขึ้นมาแออัดกัน ต้นเพิ่นสิบ่ใหญ่ เอ้ยเพิ่นอยู่ห่มมันก็ขึ้นดีแท้บักถั่ว เอา บ่ได้หว่านหัวอาหารให้เพิ่นเด้อนี่พี่น้อง ลืม หว่านไว้กัน ไผโตกหลายโพดพี่น้องยังบ่รู้ว่าเพิ่นไข่หรือบ่ทันไข่หรือเพิ่น จั่งใด แต่เก่าเพิ่นนั่น ออกมาเพิ่นก็นั่นเนาะ สัวเห็นก็แม่นลูกใหญ่พี่น้องเอ้ย หว่านไว้จั่งซั้นเพิ่นตื่นคนจะมีอยู่ 3-4 แม่จ้ะพี่น้อง แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์เอามาปล่อยไว้ ผักบุ้งถ้าแต่งเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่งเพิ่นแล้วเพิ่นจะส่งอย่างกันแบบ เจริญเติบโตไวเนาะยายเราตัดสั้นแม่เจี๊ยบเลยมาตัดออกพี่น้อง ตัดออกแบ่งให้เพิ่นออกเบิ่งห่างๆแล้วก็ต้นอันใดบ่งามบ่สมบูรณ์ตัดออก อันนี้หอมแบงจากคุณแม่หัวเต้าลงจ้ะพี่น้องกำลังขึ้น หอมแบงหอมแบง ลกออกเบิดแล้วจ้ะพี่น้องถอนเอาไปขายหมดแล้วจ้าผักบุ้ง <laughs> ในว่านไม้จ้ะพี่น้องแปลงนี้ อันนี้ได้ยินแต่เสียงบอนพี่น้อง ปลาคอกับปลาดุก เดี๋ยวว่านอาหารให้ปลาก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ให้อาหารปลาก่อน แม่เจี๊ยบบ่ได้มาว่านนี่เพิ่นหลายมื้อแล้วเด้มีแต่พอว่านจ้ะ เพราะว่าชัวมาสวนเนาะพี่น้องพอเราก็เฮ็ดเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ครับเป็นหยังลูก เดี๋ยวพาพี่พน้องเบิ่งปลากัน อุ้ยแพร่ไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แพร่ไว้หลายจนบ่อนเดี๋ยวเห็นปูเห็นปลา เอากินกิน ส่วน พี่น้อง <laughs> ลุบลับลุบลับ ครับ ตากับยายยังบ่ทันมาแต่ตลาดจ้ะพี่น้อง เพิ่น เอา ใหญ่ไว้ เออ เพิ่นเริ่มแตกกันแล้วพี่น้อง บ่อยู่นำกันเด้ หลายเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนคัก เอาเบิดแล้ว โง่มาทางนี้ ครับ ฮะ เนี่ย อัน ไก่ฮ้อง ตุ๊กแก โอ้ โอ้ ตุ๊กแกฮ้องบ่ลูก โอ้ย ตาบ่เปล่งน้ำใส่พี่น้อง ปล่อยจนว่าแห้ง ครับ เสียงตุ๊กแก ตุ๊กแกล่ะ ครับ ผลพี่น้อง อุ้ย หอยเชอ หอยกันอยู่ตรงข้างพี่น้อง หอยเหลืองๆ อุ้มลุ่มอยู่ หลาย จับอยู่นำข้างนำมันผักอีตุพี่น้อง หอยเชอรี่กำลังใหญ่ อยู่ทางใต้พุ้นพี่น้อง ห้าหกหน่วย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหี่ยย่อยสดๆ เหี่ยย่อย เหี่ยย่อย ผักบุ้งพี่น้อง งามงาม อ้าว มากิน เอาอาหาร พี่น้องเอ้ย เหี่ยย่อยเข้าตา ฮ้อนหลาย เอาหว่านมาแล้ว บ่อยู่ไกลดอก เพิ่นตื่นคนพี่น้อง อยู่นำคนยังตื่นคนอยู่เด้ เอาหว่านไว้แล้วกิน คลิปนี้แม่แก้วก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าพี่น้อง พาน้องพี่น้องมาชมสวน เบิ่งบรรยากาศว่าผักเฮาออกบ่ เอาแดดสวยมา แดดเบิ่งบ่ได้พี่น้อง แสบตา แดดฮ้อนหลาย โอ้ย แต่ว่าหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บัวลูกชายหลาวมาเล่นพี่น้อง บักถั่วกำลังออกหมากใหม่แล้วพี่น้อง ดอกกำลังออกอีกแล้ว โอ้ ภูมินี่สุดยอดเลยจ้ะ โซนนี่กำลังลงเด้อจ้ะพี่น้อง จักหน่อยก็สิ ถ้ามันขึ้นก็สิได้เห็นเนาะจ้ะ <laughs> ถ้าบ่ขึ้นก็สิบ่เห็นบักถั่ว ฝั่งทางนี้แม่นบักถั่วแปบจ้ะพี่น้อง ถั่วแปบแล้วก็ผักไท โซนทางนี้ นี่ก็บักถั่วคือเก่าแหละพี่น้อง ฝั่งทางนี้ถั่ว โอ้ย ขึ้นดี เอาสองอันนี้คือบ่ขึ้น อันนี้หลุมมันนั่นเด้อพี่น้อง ผักไท นี่ยานางจ้ะพี่น้อง ยานาง เอาผู้แม่เฮามันเข้มบ่ บ่ขึ้น บ่ไปหน้ามาหลังพี่น้อง นี่ อ้าว ฆ่ากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็ได้ ไอ้ญาติกันลูก ไอ้ญาติกัน นี่ครับ ไหม อย่าเฮ็ดให้กันลูก โอ้ย หลายญาติหยังกับอ้าย ปันกัน ปันกันเฮ้อ ปันน้องลูก ปันน้อง อย่าตีกัน เออ ไปเอาใหญ่ๆ เร็วๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฆ่ากันหอมเฮด อันนี้แม่นนั่นเด้อพี่น้องนี่ คะน้าจ้ะ หว่านคะน้าไว้ เอาเมล็ดพันธุ์มันเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฆ่ากันแล้ว จ้าพี่น้อง เมื่อใดแม่เจี๊ยบก็ขอฝากไว้ช่องไว้นำเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ไปเอาหลานก่อนพี่น้องเอ้ย เล่นนำกันก็ฆ่ากันเด้เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเผลอบ่ได้ครับ ครับ ครับ โอ้ย ครับ โอ้ จ้าพี่น้อง พ้อแม่เจี๊ยบคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า โอ้ย ไผเฮ็ดให้ลูก ไผเฮ็ดให้ลูก ไผเฮ็ดให้หลานแม่ เฮิบบ่ เฮิบบ่ปันของเล่นบ่ลูก โอ้ เฮิบบ่ปันของเล่นเด้อ นาน บ่ฮู้เด้เดี๋ยวนี้